ก็รู้สึกเป็นเกียรติ
มาร่วมงานเลี้ยงขอบคุณสื่อ อแมนด้า ออบดัม Miss Universe Thailand 2020 ก็เลยถูกถามเรื่องของชุดประจำชาติที่เพิ่งจะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการที่มีชุดที่มีชื่อว่าไตรรงค์อนงค์นาถสุพรรณมัจฉา ซึ่งอแมนด้าที่ได้มีโอกาสลองชุดแล้วก็เผยว่าคงต้องมีการปรับแก้กันอีกรอบเพื่อความมั่นใจ ส่วนช่วงนี้ใช้เวลาทุ่มเทไปกับการฝึกซ้อมทักษะต่างๆ เพื่อไปร่วมพิชิตมงกุฎบนเวทีใหญ่ครับ
อยู่อย่างเป็นทางการเช่นกันกับโครง
1 2 3 1 2 3 1 2
แม่จ๋าก็นี้นะคะ1 2 3
มีเรียนทุกวันค่ะ ใช่ เมื่อคืนก็ไปเรียน acting มากับคุณครูซอ แล้วก็เมื่อเช้าก็ไปหาคุณครูปริงที่อยู่ในทีมแม่ลูกเกดไปเรียนเต้นมาค่ะ ก็คือฝึกทุกอย่าง มีการฝึก speech มีการฝึก mindset ปรับ mindset ตัวเองก็ทำทุกอย่างเลยค่ะ
ที่เรารู้สึกว่าเราต้องเพิ่มเติมตรงไหนอีกที่จะขึ้นเวทีใหญ่
จริงๆ จะขึ้นเวทีใหญ่ได้คิดว่า inner ที่มาจากข้างในสำคัญสุด
ชุดประจำชาติออกมาแล้ว
ค่ะ
เป็นไงครับปลากัดถูกใจเราไหม
ก็ถูกใจค่ะ เพราะว่าได้มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น story ที่สามารถเอาไปสืบทอดให้ชาวต่างชาติได้เห็น เพราะมันเป็น national animal ของประเทศไทย แล้วมันมี story กับปลากัดไทย ก็แล้วมันมีลูกเล่นด้วยค่ะ ได้คิดว่าถ้าอยู่บนเวทีน่าจะมีความสวยงามด้วย
อันหนึ่ง
ใส่เป็นยังไงบ้างคะชุด
ตอนใส่ดีค่ะ ก็รู้สึกว่ามี power ขึ้นมา แล้วมันมีเล่นแขนได้มีคลีบความเป็นไทยมันคือ story ไทยได้คิดว่าความเป็น fighter ของคนไทยนี่แหละ ที่มันจะสื่อจากปลากัดที่เป็น fighting fish
เป็นนักสู้
เป็นนักสู้ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็อย่างที่บอกเราต้องมีการมาฝึกซ้อมอีกทีหนึ่งให้ present แบบเก๋ๆไปเลย
เรามีเพิ่มเติมความคิดลงไปไหมว่าเราอยากได้ตรงไหน
จริงๆ ก็เรื่องน้ำหนักแล้วก็ตรงหัวอาจจะย่อไซส์ไหมแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาลง detail กันอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะว่าจากวันนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้มีการประชุมอีกทีหนึ่งว่าจะทำอะไรบ้างแบบเป็น list
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ